สวดมนต์อย่างเดียวนะ ไม่มีอย่างอื่น เพราะสวดมนต์มันทำยากนะ เพราะจิตมันสว่าง ท่านสวดทุกครั้งมันสว่างทุกครั้งนะ ถ้าท่านห่างจาก การสวดมนต์ท่านก็คุยกันอยู่ดี เพราะจิตท่านไม่ว่างอยู่แล้ว ขนาดท่านหลับนะ เขาท่านยังฝันนะ ลองคิดดูดิมันจับยากขนาดไหนจิตเนี่ย ท่านตามมันไม่ทันนะจิตอะ แต่ท่านหยุดมันได้ หยุดอยู่กับคลื่นที่ดีที่สุด ก็คือคลื่นโพธิสัตว์คลื่นปัจเจกภูมิ คลื่นพรหมวิหาร แล้วท่านก็จะรู้ว่าท่านเนี่ย เป็นผู้มีประโยชน์ มหาศาลนะ ถ้าท่านรู้แล้วเนี่ยโอ้โหชีวิตท่านเนี่ย ไม่มีเวลาว่างเลยนะ เหมือนคนถาเหมือนท่านบอก สมัยนั้นน่ะ ท่านบอกว่าท่านเนี่ย งานหนัก หนักมากเลยท่านบอก เราก็ไปหาท่านทุกครั้งท่านก็ออกมานั่งยิ้มรับแขกหมด แต่หลวงพ่อทำไมงานหนัก พอเราเริ่มมาฝึกเนี่ย จริงฮะ จริงฮะ ท่านปรับย้อน ข้างหลังที่ท่านทำไว้ แล้วก็ไปข้างหน้า ย้อนข้างหลังคือ ทุกคนมีกรรม เข้าใจไหม ท่านย้อนไปข้างหลังปรับข้างหลังที่ท่านเคยทำไว้ มันทำได้ตอนเป็นมนุษย์นะฮะ เพราะมีรูปมีนาม